สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ครับ วันนี้เรามาทำการตีผึ้งโพรงป่า อ่าของปีนี้ครับ ของปีนี้ครับ อ่าภายหลังจากสงกรานต์เสร็จครับ เรามาทำการตี เราทำเราเราตีตอนเย็นๆ เพราะว่า เหตุผลที่เราตีช่วงเย็น เพราะว่าเราไม่ได้จับตัวนางพญากักขังไว้ อันถ้าเราตีช่วงนี้จะทำให้ นางพญาไม่พาสมาชิกของผึ้งหนีครับ ครับหลังนี้ครับหลังนี้ของหลังสงกรานต์ครับหลังแรกของหลังสงกรานต์ครับดูน้ำผึ้งครับ ทีนี้เราก็ เราก็จะทำมามาทำการ อ่าเอาน้ำผึ้งครับ บีบน้ำผึ้งครับ บีบโดยธรรมชาติครับใช้ถุงครับ บีบใส่ตรงนี้ครับ ครับ เราก็จะมาทำกันบีบน้ำผึ้งครับ บีบสดๆกันเลยครับ อย่างเงี้ยนะเนี่ยตัวเนี้ย สดๆครับ เราบีบกันสดๆเลยครับ นี่ครับ ครับ เราก็จะทำการบีบตรง ผ้ากรองครับ มันจะมีผ้ากรองอีกทีหนึ่งครับ แล้วเราก็ทิ้งไว้ครับ ครับ เราจะทำการบีบ หัวน้ำสดๆเลยครับเนี่ยครับดูครับ น้ำน้ำสดๆเลยครับ น้ำหวานทั้งนั้นเลยครับ ครับ เราทำแบบดั้งเดิมครับ โดยไม่ใช้ไม่ได้ใช้เครื่องปั่นครับ เราก็จะบีบอย่างนี้ครับ ให้มันลงไปตรง ผ้ากรองครับกรองสองชั้นครับ เราจะกรองสองชั้นครับ ครับ เราก็จะทำ ไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ ครับ
ชวนไปไหม เท่านั้นแหละ ก็ดีน่าจะพอ แล้วมีใครมาน้ำเราต้องมีเราอาญาแค่นั้น นี่เกียรติช่วยเท่าใช่ลูก
ครับตัวนี้ดูดูครับ
อ่ะพอละ
เออมันได้แล้ววันนี้
สองนาทีอยู่
อ่าโอเคครับเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ
น่าจะได้เนี่ยอ้อแล้ว
สวัสดีครับ